คนที่ปฏิบัติธรรมนะจะมีเครื่องคุ้มครองตัวเอง นะ ถ้าคนที่รักษาศีล8ก็จะคุ้มครองลูกหลานได้ด้วย เห็นไหมคนผู้เฒ่าสมัยโบราณเนี่ย นะก็รักษาศีล8อยู่บ้านปุ๊บก็บอกภาวนาเนี่ย เหมือนเจ้าคุณที่อยู่วัดอะไรอะเมื่อก่อน เล่าให้ฟังยายตอนนั้นแกบวชเรียนอยู่ แกจนกลัวยายแกเหมือนกันเดี๋ยวนี้แกเป็นเจ้าคุณแกก็ยังรู้สึกกลัวยายอยู่เลย เพราะว่ายายแกนั่งสมาธิแล้วบอกแกนะ เผลอหลับไปยายก็มาบอกมาเตือนมาให้แกรอดอยู่ตลอดอย่างเงี้ยนะ ยายแกรักษาศีล8แต่ว่าปฏิบัติสมาธิอยู่ตลอด คุ้มครองเจ้าคุณ นะอยู่ที่วัด อะไรนะที่อยู่กรุงเทพอ่ะ ที่อยู่หลังพารากอนนะ
วัดปทุมครับ
วัดปทุมวนาราม ท่านเล่าให้ฟังเองเลยนะ